สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่โครงการหนองขนากนะคะ บริษัทบ้านเบญญาภาจำกัดค่ะ หลังนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทจ้า เนื้อที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ตารางวา ขนาด สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องพระ และก็ หนึ่ง ห้องโถงนะคะ ในส่วนของห้องพระเราอาจจะทำเป็นห้องนอนได้เลยนะคะ
ฟรีค่าโอนกรรมสิทธิ์สนามหญ้าหน้าบ้าน พร้อมรั้วประตูบานเลื่อนค่ะ
เรามีเฟอร์นิเจอร์แถมให้มูลค่ารวมกว่า สี่หมื่น บาท และมีเครื่องทำน้ำอุ่นแถมให้อีกหนึ่งตัวค่ะ
พื้นที่หลังบ้านนะคะ กว้างมากมายเลยสามารถปลูกต่อเติมหรือว่าทำอะไรได้หลาย ๆ อย่างเลยค่ะทุกคน ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะชมบ้านนะคะ ติดต่อทีมขายของบริษัทบ้านเบญญาภาจำกัดได้เลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไร อย่าเพิ่งกังวลไป ทักมาหาเรานะคะ